อ๋อ พูดถึงสถานบันเทิง ไปดูประเด็นเมื่อวานนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ผมเห็นข่าวที่เรียกโอ้โห นี่ไปเกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมผมตกข่าว
ค่ะ
สถานบันเทิงสามแห่งย่านทองหล่อเขาอยู่ในท้องที่ทองหล่อ OTTO BAR เอมโบโรคริสตัลคลับ จำได้ใช่ไหมคุณคุณไหม
จำได้ค่ะ
สั่งปิดครับทุกผู้ชมครับ ลงนามในหนังสือคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามฉบับ สั่งปิดสามแห่ง สองแห่งเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีหกสี่ใช่ไหมน้องไบร์ท
ช่วงมีนาเมษาค่ะ
อีกแห่งหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นปีหกสองนั่นเลย
พฤศจิกายน
หกสองอ่ะ
OTTO BAR เนี่ยสามพฤศจิกาหกสองค่ะ
ปีนี้ปีอะไรอ่ะ
ปีนี้หกห้า
ฮะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรเหรอ
ตอนนั้นน่ะวันที่สามพฤศจิกาปีหกสอง
ปีหกสอง
ตอนหกโมงห้าสิบที่ร้าน OTTO BAR ตำรวจทองหล่อเข้าไปตรวจสอบพบว่าร้านนี้เปิดขายเหล้าและมีลูกค้ากำลังนั่งดื่มกันอยู่ในร้านประมาณเจ็ดคน
ไม่มีใบอนุญาตขายเหล้าและไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการจากเจ้าหน้าที่
ค่ะ
พฤติกรรมขัดต่อความสงบเรียบร้อย จึงสั่งปิด OTTO BAR ไอ้ทุกวันนี้เขาปิดไปก่อนไหม
อืม
หรือเขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะไม่ค่อยได้ไปกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
แล้วห้ามใช้สถานที่ตรงนี้เนี่ย เปิดอีกสามสิบวัน
ใช่
ก็ประมาณว่าเผื่อ เอาเจ้าของเดิมขายต่อเปลี่ยนชื่อกลายเป็นชื่อใหม่เจ้าของใหม่จะเปิดได้ไหม
ค่ะ
ก็ห้ามซะต้องสามสิบวันนะน้องไบรท์
ค่ะ
หลายท่านจะจะบอกว่าน้อยไปไหมกฎหมายจะทำได้แค่นี้ อันนี้หกสอง
ค่ะ
หกสี่สองที่เนี่ยคุ้นเลย
ร้าน Emerald กับร้าน Crystal Club ค่ะ
มันยังไง
ในส่วนของร้าน Emerald เนี่ยคือหนึ่งเมษาปีหกสี่ สี่ทุ่มครึ่ง
อืม
ตำรวจนครบาลทองหล่อไปตรวจสอบที่ร้านแห่งนี้พบว่าขายอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
มีการแสดงดนตรีสดมีโชว์เต้นมีพนักงานเสิร์ฟให้บริการลูกค้าที่มาใช้บริการ
อืม
โดยพนักงานให้บริการเนี่ยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
อืม
และไม่ได้จัดให้มีการเว้นระยะห่างของลูกค้าอย่างน้อยหนึ่งเมตร
อืม
ไม่ได้จำกัดจำนวนคนมาใช้บริการเป็นการฝ่าฝืนมาตรการป้องกันโควิดตามประกาศของกทม
อันนี้เรื่องโควิดโดยแท้เลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็เลยมี
แล้วก็ตั้งสถานบริการไม่รับอนุญาตด้วย
ค่ะใช่พฤติการขัดต่อความสงบและศีลธรรมอันดีของประชาชน
ก็เหมือนกับ คริสตัลคลับใช่ไหม
ใช่คริสตัลคลับคือสามสิบมีนาวันติดกันเลยเนี่ยค่ะสามสิบมีนา
หนึ่งเมษากับสามสิบมีนาไง
ค่ะปีหกสี่เหมือนกันตอนสี่ทุ่มก็เหมือนกันเลยก็คือตำรวจสน.ทองหล่อเข้าไปตรวจสอบขายอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ลูกค้ามีแสดงดนตรีสดมีโชว์เต้นมีพนักงานเสิร์ฟพนักงานไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่จัดเว้นระยะห่างให้ลูกค้าไม่มีการจำกัดจำนวนคนมาใช้บริการ
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมปีหกสี่ตอนเมษาก่อนจะเกิดเรื่องสงกรานต์
ค่ะ
แล้วก็เกิดคลัสเตอร์กันใหญ่โตสถานบันเทิงที่ทองหล่อตอนนั้นกลายเป็นจำเลย ก็ควรจะเป็นโรเบเจจำเลยจริงๆกันนะน้องไบรท์
ค่ะ
มันเป็นแหล่งแพร่อยู่ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ปรากฏว่านี่ มีคำสั่งปิด ผ่านไปปีกว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมแล้วห้ามใช้สองสถานที่แห่งนี้เนี่ยเอาไปตั้งสถานบริการเปิดร้านขายเหล้านี่ไม่ได้อีกกี่วัน
เป็นเวลาหกสิบวัน
ฮะ
หกสิบวัน
ก็สมมุติว่าเจ้าเดิมก็ขายกิจการ เจ้าของใหม่
ค่ะ
ปรับปรุงข้าวของก็ซื้อมาหมดเปิดใหม่ได้ไหม ไม่ได้สิเพราะว่าห้ามเปิดสถานบริการต้องขออนุญาตใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเราตามกันดู อ่ะแต่อย่างน้อยก็ปิดนะน้องไบรท์ ช้าเร็วก็ปิดนะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมกันเหมือนกัน ท่านผู้ชมฮะ